ไอเดียขึ้นมา เป็นโครงการที่ชื่อว่า Player Together เพื่อส่งถึงบรรดากัปตันทีมทุกทีมในพรีเมียร์ลีกช่วยประสานให้นักเตะร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อช่วยเหลือองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขแห่งชาติหรือ เอ็น เอช เอส ที่เป็นหน่วยงานหลักในการช่วยเหลือคน จากการที่เฮนเดอร์สันเป็นตัวตั้งตัวตีโครงการนี้ บรรดากัปตันทีมหลายคนในพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาให้เครดิตและชื่นชมกัปตันเฮนโด เริ่มที่เบนมีกัปตันทีมเบอร์ลี่ กล่าวถึงเฮนโดว่า จอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นถึงกัปตันทีมของทีมแชมป์ยุโรป แต่เขาก็มาจากชนชั้นแรงงานที่เติบโตมาจากซันเดอร์แลนด์ เขาสมควรได้รับเครดิตอย่างมากที่ทำให้เรามารวมตัวกัน พร้อมกับแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้นำที่แท้จริงเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างให้ประเทศ รวมถึงสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของผู้คน ด้านไซมอนฟรานซิสกัปตันทีมบอร์นมัธกล่าวว่ามันเป็นพลังของการที่ทุกคนมาร่วมมือกัน จอร์แดนเป็นต้น บางคนต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัว สำหรับผมมันคือความฝัน ผมต้องการคว้าแชมป์ในปีนี้ แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้น ผมก็จะยอมรับว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต และหวังว่าพวกเราจะสามารถทำมันได้อีกในปีหน้า เกอิต้าเปิดใจถึงคล็อปย้ำบอสคือแรงบันดาลใจ เป็นนักเตะที่ออกจะเงียบๆ มีบุคลิกที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่ หากไม่มีใครเอาไมค์ไปจ่อปากสำหรับนาบี เกอิต้า แต่เมื่อไหร่ที่ได้พูดก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่พูดได้ลึกซึ้งกินใจ และสื่อสารออกมาได้คมคนหนึ่ง ล่าสุดเขาและนาเน่เพื่อนสนิทของเขาได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารลิเวอร์พูลถึงพลังบวกจากเจอร์เกน คล็อปที่มีต่ออาชีพของพวกเขา โดยนาบีได้พูดไว้ส่วนหนึ่งว่า คล็อปมักจะปกป้องลูกทีมของเขา สำหรับเขานักเตะทุกคนมีคุณค่าเท่านั้น ไม่มีความแตกต่างกัน เขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่ออธิบายเรื่องต่างๆเสมอ แม้คุณเพิ่งจะผ่านเกมแย่ๆมา นั่นเป็นเรื่องยากที่โค้ชคนอื่นๆจะทำ แต่นั่นคือทางเลือกที่เขาตัดสินใจทำ มันช่วยให้เราต่อสู้หนักขึ้นในสนามซ้อม เพื่อผลักดันกันอย่างหนักเท่าที่คุณจะทำได้ เขาสื่อสารกับเราทุกคนเท่าเทียมกัน ระหว่างการฝึกซ้อมบางครั้งเขาจะบอกให้คุณหยุด เพื่อให้คำแนะนำและอธิบายกับคุณ นั่นคือสิ่งที่ผมชอบจริงๆเกี่ยวกับเขา โดยรวมเขาเป็นโค้ชที่ให้ความมั่นใจกับคุณ เขาคือแรงจูงใจเป็นพลังบวกก่อนเกม แต่คุณเองก็ต้องมีแรงจูงใจในสนามด้วย เมื่อคุณเห็นเขาข้างสนาม และคุณอยู่ในสนาม มันราวกับว่าเขากำลังเล่นด้วยกันกับคุณ นั่นทำให้คุณปรารถนาอย่างมากที่จะทำให้ดีขึ้น เขาอยู่ตรงนั้นเพื่อลูกทีมของเขาเสมอ คล็อปชี้ว่าการไม่ซื้อมาเน่ตอนอยู่เสือเหลืองถูกต้องแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าคล็อปติดตามผลงานและชื่นชอบมาเน่มาตั้งนาน และเคยมีโอกาสดึงตัวนักเตะทีมชาติเซเนกัลตั้งแต่ตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์สมัยมาเน่สร้างชื่อกับเซาบวก ล่าสุดใน Made in Senegal สารคดีที่พูดถึงเรื่องราวชีวิตของมาเน่จากคำบอกเล่าของคนรอบตัวเขา หนึ่งในนั้นคือคล็อปและคล็อปก็ได้พูดถึงครั้งแรกที่พบกับมาเน่เองก็อยากทำงานร่วมกับเขา ดังนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ win-win ของทั้งสองฝ่ายที่เราได้มาเจอกันที่นี่ วิเคราะห์การทำประตูจากลูกทุ่มโดยโทมัส กรอนเนมาร์ก เราได้ขอให้โทมัส กรอนเนมาร์กโค้ชทุ่มวิเคราะห์การทำสามประตูที่มาจากจังหวะทุ่มในฤดูกาลนี้ โค้ชชาวเดนมาร์กทำงานร่วมกับหงส์แดงมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเจอร์เกน คล็อปป์กระตือรือร้นที่จะใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญอย่างเขาเสนอมา ประตูของโรเบโต ฟิมิโนในเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เราขึ้นไปกดดันได้ดีจริงๆกับซาดิโอ มาเน่และบ๊อบบี้ ฟิมิโนอยู่บนแนวรับ หลังจากนั้นซาดิโอได้บอลจ่ายให้ฟิมิโนและทำประตู ผมมีอุปกรณ์ที่ทุ่มบอลได้แตกต่างกันประมาณ สี่สิบ แบบ ผมทำงานกับพื้นที่ สาม ส่วนที่แตกต่างออกไปเช่นกัน และหลังจากนั้นผมจะมีการมอบหมายเฉพาะให้นักเตะทุกคน มันเป็นการโจมตีที่ซับซ้อนกว่าตอนที่เราตั้งรับ นอกจากนี้ผมพยายามใส่ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของนักเตะเอง ดังนั้นมันจึงเหมือนมีตัวเลือกนับล้าน แน่นอนว่าคุณจะไม่เคยใช้ทุกอย่าง และมันไม่เหมือนกับหนังสืออเมริกันฟุตบอล ที่เราต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น และอย่างนี้มันเป็นแบบว่าเราพยายามจะทำอย่างนี้ และหลังจากนั้นถ้าคู่ต่อสู้รับมือกับเราได้ เรารู้ว่าเราสามารถปลดล็อกในทางเลือกอื่นๆ อีกมุมหนึ่งมันมีความซับซ้อนกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด แต่ก็มีเรื่องง่ายๆเช่นกัน การทำงานกับนักเตะพวกเขาทำได้ดีจริงๆ ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เมื่อคุณสามารถก้าวขึ้นมาจากอันดับ สิบแปด ในพรีเมียร์ลีก ในเรื่องการทุ่มมาภายใต้ความกดดันมาอยู่อันดับหนึ่ง แปลว่าเราทำบางอย่างได้ถูกต้อง ประตูชัยที่โมลินิวในนาทีที่ แปดสิบสี่ ในเกมกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม อย่างที่คุณเห็นเรามีการเคลื่อนไหวบางอย่าง และบ๊อบบี้ฟิมิโนใช้พื้นที่ที่เราสร้างขึ้น หลังจากนั้นมันก็ไปถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์จนถึงเฮนโด และบ๊อบบี้ทำประตูได้ในท้ายที่สุด ชัดเจนถ้าคุณวัดทุกๆนาทีหลังจากนั้น ผมทำงานร่วมกับเทรนต์และร็อบโบมากขึ้น เพราะว่าพวกเขาเป็นฟูลแบ็ก แต่ผมทำงานร่วมกับนักเตะหลายคนในหลายๆเซสชั่นซ้อม บ่อยครั้งที่ผมทำงานร่วมกับนักเตะทุกคนในคราวเดียว จริงๆ แล้วอันดับแรกทุกคนรู้ว่ากลยุทธ์คืออะไร รู้ว่าต้องทำอะไร รู้ว่าตัวเลือกที่เรามีคืออะไร แต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันที่นักเตะทุกคนต้องสามารถทุ่มบอลได้ มันไม่เพียงแต่ความแม่นยำต้องดี แต่ต้องไกลอย่างเหมาะสม แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องทุ่มเร็ว เมื่อไหร่ต้องรอ เมื่อใดต้องรอพื้นที่เหมาะสมในการสร้างโอกาส ประตูชัยของฟิมิโนในเกมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม มันไม่เหมือนกัน แต่มันคล้ายกับเกมกับวูฟ มันเป็นวิธีเดียวที่แสดงออกถึงตัวตนของเรา เราแค่วางตำแหน่งสร้างพื้นที่ และบ๊อบบี้ฟิมิโนใช้มันในการทำประตูได้อีกครั้ง